สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงโครงการ FIBO School Consortium นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามนะคะ กับกลุ่มโรงเรียนในเครือข่ายทั้งหมด 90 กว่าโรงเรียนนะคะ ซึ่งในโครงการ AI for All เนี่ยนะคะ เราก็ มีการ ในระยะแรกเราก็มีการทำโครงการที่มีกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนนะคะ ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีในเฟสแรกก็มีกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นFIBO Tour ก็ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยใน FIBO เพื่อที่จะให้นักเรียนเขามีมุมมอง แล้วก็เปิดโลกทัศน์ด้านหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็มีโครงการRobot Project นะหรือว่า FIBO Project ก็คือให้นักเรียนนะที่สนใจสมัครเข้ามา แล้วก็ ทำโครงงานวิจัยนะคะกับอาจารย์ใน FIBO ค่ะแล้วก็เราก็มีการจัด Open House แนะนำเรื่องของการเรียนการสอน แล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษางานวิจัยต่างๆ ของ FIBO ให้กับผู้ที่สนใจค่ะ ซึ่งผลตอบรับเกี่ยวกับกิจกรรมของSchool Consortium ในเฟสแรกอะค่ะของโครงการเนี่ยก็เป็นผลตอบรับ อย่างดี แล้วก็มีการติดตามผลการนำไปใช้อะค่ะแล้วก็มีการแนะนำเพิ่มเติม ซึ่งก็มีผู้สนใจอยากจะร่วมโครงการกับเราต่อค่ะแล้วก็เลยมีระยะที่2อะค่ะในระยะที่2นะคะเราก็มีการจัดFIBO Tour เหมือนเดิมอะค่ะแต่โดยเนื่องสถานการณ์โควิดนะคะเราก็เลยต้องจัดกิจกรรมในรูปแบบของออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Gather Town อะค่ะแล้วก็มีในบูธต่างๆ ก็สามารถจะเข้าไปชมเหมือนเป็นคล้ายๆกับกิจกรรมการศึกษา แล้วก็การเยี่ยมชมงานวิจัยที่เสมือนจริงอะค่ะก็กิจกรรมถึงแม้ว่าจะเป็นออนไลน์ แต่ก็ เด็กๆ แล้วก็ผู้เข้าชมก็มีความสนใจค่ะ แล้วก็ได้รับผลตอบรับดีมากอะค่ะ กิจกรรมต่อมาแล้วก็มีการจัดเวิร์กช็อปอบรมต่างๆนะคะ เกี่ยวกับด้านหุ่นยนต์ให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งก็มีนักเรียนสมัครเข้ามาล้นหลามเลยอะค่ะ แล้วก็หลังจากการจบกิจกรรม แล้วก็มีการตอบได้รับตอบรับ feedback เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งกิจกรรมแม้จะเป็นออนไลน์เหมือนเดิมค่ะ แต่เราก็พยายามจะจัดรูปแบบให้มันน่าสนใจค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมที่สามารถใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีกิจกรรม Robot Project อะค่ะสำหรับในกลุ่มนักเรียนเหมือนกันนะคะสำหรับเฟส2ซึ่งเราจัดไป 2 รอบนะคะ แล้วก็ Robot Project ของเราก็เป็นในรูปแบบออนไลน์ค่ะเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะ แต่ว่าเด็กหลายคนเขาก็อยากทำภาคปฏิบัติเหมือนจริงนะคะแล้วก็แก้ปัญหาโดยการส่งอุปกรณ์ให้นักเรียนไปทำที่บ้านนะคะ แล้วก็มีการ consult กันผ่านออนไลน์ แล้วก็มีการเวียนกันทำอุปกรณ์ แล้วก็ค่อยมาประกอบกันเป็นงานกลุ่มนะคะก็ซึ่งถึงแม้จะเป็นในลักษณะไฮบริดออนไลน์ onsite แต่ว่า นักเรียนเขาก็สามารถจะทำโปรเจกต์ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นโครงการพัฒนา การเรียนการสอนทางด้านหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัตินะคะเรียกว่าเป็น robot curriculum ค่ะก็คือเป็นหลักสูตรสำหรับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายให้สามารถเรียนรู้ทางด้านหุ่นยนต์นะคะโดยการเป็นการบูรณาการความรู้ที่เขาเรียนในระดับมัธยมปลายนี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานเลขแล้วก็ฟิสิกส์นะคะแล้วก็เอาความรู้ตรงนั้นมาใช้ในการออกแบบหุ่นยนต์นะคะนักเรียนก็จะสามารถเข้าใจค่ะได้ว่าความรู้ที่เขาเรียนมาเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้จริงค่ะซึ่งโครงการนี้เรามีการอบรมให้ความรู้กับคุณครูก่อนนะคะเมื่อคุณครูสามารถจะเข้าใจได้แล้วค่ะแล้วก็ให้คุณครูไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนต่อค่ะแล้วก็เราก็มีการส่ง staff เข้าไปช่วยให้กับคุณครูตามโรงเรียนด้วยเพื่อที่จะคอย support คุณครูให้สามารถสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะต่อไปนะคะก็โครงการอบรมนักเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัตินะคะซึ่งเป็นโครงการ Robot Project อย่างที่เคยพูดไปเมื่อต้นสไลด์ค่ะว่าเรามีการอบรมทั้งหมด2รอบอันนี้ก็เป็นรอบที่2อะค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็มีการจัดค่ายหุ่นยนต์นะคะแล้วก็ซึ่งเราเปิดรับให้กับนักเรียนในระดับมัธยมปลายที่สนใจค่ะเข้ามา เข้าค่ายกับเราเพื่อที่ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำหุ่นยนต์นะคะพอหลังจากอบรมเสร็จแล้วเราก็มีการจัด robot contest นะคะให้เขาสามารถใช้ความรู้ที่เขาอบรมมาในค่ายแล้วก็มาออกแบบหุ่นยนต์แล้วก็มีการแข่งขันกันนะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของโครงการ FIBO School Consortium ค่ะที่เราจัดทำขึ้นนะคะซึ่ง หลังจากที่จัดมาค่ะก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีอาจจะมีอุปสรรคบ้างในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะแต่ว่าทางทีมก็สามารถแก้ปัญหาผ่านไปได้ค่ะเพราะว่าเราคอยติดตามผลแล้วก็แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีตลอดค่ะ